สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 เมษายนปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสครับเนาะวันพฤหัส คลิปนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ก็มีเวลาก็ต่อที่รัฐบาลไทยให้ FC ทางช่องนะครับเนาะก็เป็นแนวทางเหมือนเดิม ช่วงเช้าๆก็เอาฮานอยไปก่อนนะครับเนาะฮานอย รัฐบาลไทยก็อีกหลายวันครับเนาะช่วงนี้ก็หาข้อมูลกันไปก่อน อาทิตย์หน้านะครับเนาะอาทิตย์หน้าสงกรานต์ ไปลุ้นกันที่บ้านครับเนาะ กลับไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ ลุ้นกันที่บ้านเลยวันพุธนะครับเที่ยวนี้วันพุธพุธหน้านะครับเนาะพุธหน้า วันนี้วันพฤหัส ก็คลิปนี้ก็เป็นของฮานอยนะครับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อนนะครับเนาะ แค่เซ็งนะครับเนาะ หาทุนไปเล่น <coughs> หาทุนไปลงทุนรัฐบาลไทยนะครับเนาะ แต่บางคนก็ไม่ลงก็ไม่เล่นรัฐบาลไทยนะครับบางคนบอก เล่นยากนะครับบางคนบอก หาข้อมูลมาดิบดีก็เจอโครงการหารสองครับเนาะ ก็ เสียลมกันไปครับเนาะบางคนก็ ลงทุนแบบเสียลมบางคนก็ไม่ลงทุนเลยบางคนก็ ไปซื้อตัวอื่นเลยครับเนาะซื้อตัวอื่นก็ บังเอิญออกมาตัวที่เราเล็งไว้ก็เสียโอกาสกันไปครับเนาะ ก็ถ้าใครมีช่องทางก็อยากจะให้จัดก่อนครับเนาะจัดก่อนเลย พอถ้ารอวันสุดท้ายก็ โครงการหารสอง มีแน่นอนครับเนาะเพราะว่า หาข้อมูลไปนานยิ่งนานวันเข้าก็เลขชนกันเยอะเลขดังโน่นนี่นั่น โอกาสโครงการหารสองมีเยอะมาก ก็ตามนี้นะครับเนาะลองดูนะครับลองดู ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะเอาคลิปพาน้องนนท์มา ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ใครชอบวิ่งก็วิ่งครับเนาะใครชอบปั่นจักรยานก็ปั่นจักรยาน เช่า40 บาทนะครับเนาะวิ่งปั่นได้ทั้งวันเลยครับเนาะ40 บาท แต่ใครจะเอาเจ้าจักรยานมาเองก็ได้นะครับเนาะใครจะเอาของตัวเองมาปั่นเองก็ได้ถ้าเช่าแล้วไม่เหมาะมือไม่เข้ามือก็ตามสะดวกนะครับเนาะ อุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่นครับเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์สายรักธรรมชาติก็แนะนำนะครับสวนบางกระเจ้าพระประแดงนะครับเนาะใครอยู่ใกล้พระประแดงก็แนะนำครับแนะนำสายรักธรรมชาตินะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ ฮานอยของเราเนาะ ฮานอยของเราเป็นฮานอยรวมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเนาะว่ามีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับ เป็นฮานอยรวม ตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ ตรงเขียวๆตรงป้ายที่เราบ่าวสามถ่ายนะครับเนาะณตอนนี้บ่าวสามอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ตรงใต้ป้ายสะพานภูมิพลนะครับเนาะจุดเขียวๆเมื่อกี้ ฮานอยเป็นฮานอยรวมนะครับ ถ้ามีคนใหม่เข้ามานะครับเผื่อยังไม่รู้ฮานอยรุ่นรอบไหนประมาณนี้ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ5 โมงถึง1 ทุ่ม แต่ถ้าไปออกรอบ4 โมงเย็นรอบเฉพาะกิจก็แสดงว่าไม่มีโชคกันเนาะไม่มีโชคไม่มีดวงกันไป <coughs> เมื่อวานผลรอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง51 3ตัวบนก็273 51กับ273 51เราก็ได้ดึง5เป็นตัวกลับนะครับเนาะ เด้ง1 73เราไม่มีนะครับ273เราไม่มี7สักตัวเนาะเรามีแต่43นะครับเนาะ เรามีแค่43 73ไม่มีนะครับ รอบ6 โมง2ตัวล่าง60 3ตัวบนก็159นะครับ60กับ159 60เราไม่มีครับเราเสียดายมากเลย เพราะว่าเราเด่น4เด่น0ด้วยนะครับเนาะ จับคู่ให้40 50นะครับเน้นไปที่40พี่เขาออก60ใช้เลยครับเนาะเสียดายมาก50ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ ส่วน59ไม่มีนะครับ60ก็ไม่มี59ก็ไม่มี มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับ2ตัวล่างก็30 3ตัวบนก็187 30ก็187 30เราก็ไม่มีนะครับอย่างที่บอกเรามีแต่40 50ครับเนาะ เสียดาย พี่เขาออก30 60เราให้40 50แน่นอนมากครับเนาะ ดักไว้ทั้งสองทาง ไม่มาสักทางนะครับเนาะได้ไปเด้งเดียวครับเมื่อวานเด้งเดียววันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับเนาะจะเป็นยังไงก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้เด่น6เด่น1นะครับเด่น6เด่น1จับคู่1 2 1 4 1 5 2 4 2 5 6 1 6 2 6 5ทวนกันนะครับ วันนี้เด่น6เด่น1จับคู่นะครับ1 2 1 4 1 5 2 4 2 5 6 1 6 2 6 5นะครับ8คู่8คู่นี้ให้เน้นไปที่62 61แล้วก็12นะครับ62 61 12เน้นให้3คู่นี้นะครับเนาะ สำหรับ ฮานอยวันนี้ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว ก็มีให้ลุ้น4ชุดเหมือนเดิม มี 562 561 512 524 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้เน้นที่ 562 561 แล้วก็ 512 นะครับ ชุดเดียวกันนะครับเนาะชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัวนะครับ ดูดีๆครับเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้าเฉยๆเพราะบอกสามไม่ได้เขียนเน้นให้เนาะไม่ได้ขีดเส้นใต้ให้ด้วยก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ <coughs> ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันพฤหัสครับเนาะพฤหัส ใกล้เข้ามาทุกทีครับเนาะใกล้เข้ามาสงกรานต์แล้ว ทำงานสุดท้ายก็วันศุกร์นะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ หยุดพักผ่อนสงกรานต์ครับเนาะ ก็เดินทางกลับบ้านขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ใจร้อนครับเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆ หนทางยาวไกลนะครับเนาะไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวัง เคารพกฎจราจรนะครับ เดินทางไกลนะครับเนาะต้องระมัดระวัง พลาดมาลำบากนะครับเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ อยากลงทุนกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้ วันละ3คู่ วันนี้มี 62 61 แล้วก็ 12 นะครับ 62 61 12 เน้นให้3คู่นี้ครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ งบน้อยจัดไปครับเนาะเผื่อมันฟลุกเข้าครับเนาะเผื่อมันฟลุกเข้า3คู่นี้ แต่ถ้าไม่ชอบ3คู่นี้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ24 25ออกบ่อย14 15ก็ออกบ่อยก็จัดไปครับเนาะ24ออกบ่อยเนาะติดต่อกัน3วันซ้อนถ้าใคร เป็น FC น่าจะรู้ดีครับเนาะ เราได้3วันซ้อนเลยเนาะ24 42สลับกันไป ฮานอยจะเป็นอย่างนี้เนาะฮานอยไม่เหมือนชาวบ้าน จอกแนวนี้คอฮานอยรู้ดีครับเนาะคอฮานอย แล้วก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ